แม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนน้องก็ตัดภาพมาทางพอทดต้นมะม่วงเนาะเขาก็สิเข้าไปเบิ่งเลยเนาะว่าเพิ่นทดแนวใดเนาะ เอาสวัสดี
โดยสบายดี
เฮ็ดหยังเนาะ
ก้อย โดย กะ พดต้นม่วงต้นอันนี้แหละ กิจกรรมประจำวันนะ
โดย
ได้ ก็พดไปนี่แหละ
ต้นม่วงเพื่อใหญ่เนาะ
เลย แต่ต้นม่วงต้นหยัง
ต้นมะกอก
นี่ต้นมะกอกน้ำ
โดยโดย
ต้นหมอกหน่อไม้ของบาบุญซื้อมาให้
โดย
ของบาบุญซื้อมาให้บาบุญสารวัน
โดย
ซื้อต้นไม้กกม่วงสามฤดู
โดย
กกกอกน้ำแล้วก็บาเสียงซื้อกกม่วงมาให้
โดย
ปูนเจ้าก็ไปเบิ่งปูนไปสุดปูนมา
โดยโดย
ไปฮดสิแล้วแล้ว กำลังปรุงยอดงามๆนี่
โดย
เห็นบ่นี่ ผมมากอกน้ำกันนี่เห็นบ่
งามเนาะ ต้นนี้งามต้นนี้
แม่น แม่นจี้สิออกดอกหรือบ่นี่กกมะกอกน้ำนี่
โดย
นี่
งามเนาะ
อ๋อสิออกน้ำเลยน้องก้อย
โดย
นี่
สิออกดอกสิออกตำเด้อพี่น้องเลย
โต ได้กินแล้วอันนี้
โดย ต้นนี้งามพี่น้องเอ้ย
แม่น
งามถึงน้ำโดย
เห็นบ่ดอกคนนี้ น้องก้อยนี่ อ๋อ กำลังสิได้กินหมากเลยนะ
ดอกมันก็น้อยปลูกม่วงแล้วปลูกงามอีดี มาพี่มาพี่สิถามนี่ต้นม่วงจะปลูกแนวใดอ่ะนี่
โอ้ย
คืองามแท้
ปลูกขุดดินลงไปเลยก็ เอา กกม่วงลง
โดยงามเนาะ
โดยกกม่วงลงก็
โดย
บ่ให้ถม เงามันเกินขึ้นมามันสิหันใจบ่ได้เพิ่นเอิ้นว่า
โดย โดย
แล้วก็เอาใบไม้มาถม
โดย
ญาติมันเจือนมายังเฮาก็พังบ่เลิกเฮาก็เอาส่วนดินขึ้นมาเฮาก็เฮ็ดบ่อนหนึ่งเป็นหงน้ำไว้
โดย
ให้มันซุ่มแล้วก็เอาใบไม้มาปกแล้วก็
โดย โดย
ขี้หินขี้ดินแตกเฮาก็เอามาใส่นี้เป็นขวดแก้วขวดหยัง
โดย
ให้มันเก็บน้ำไว้
พอดีมันงามมันขึ้นเนาะแบบว่ามันงามบัด
โดย โดย
หลายต้นอีดีได้พี่น้องในต้นนี่ก็งามผงเอาเพิ่นก็เฮ็ดคักแน่
แต่ว่าใบมันแก่แล้วมันก็อยากเขียวแก่แน่ทีละ
เบิ่งตัวใบเกเนาะ
โดย
งามใบตัวนี้
ก็หากระลงให้เพิ่นกกม่วงบ่เสียงเพิ่นซื้อมาให้ขอบมกขอบใจทั้ง
โดย โดย งาม
FC ทั้งบ่เสียง โดย
โดย
กระลงทั้งหมดก็หาต้นเนาะ
โดยงาม ต้นนี่ก็พอดีเป็นสองแยกงามข้างในเนาะต้นนี้ใบก็งามอยู่ดี
แม่นก็มีแต่ว่าปัญหามันเป็นภูมิเขาก็ตัดตอนออกอีก
โดย ต้นอันนี้ก็งาม
ให้มันแก่ก่อนโดย
โดยโดย
นี่ก็งามแล้วนี่
ไปเบิ่งต้นที่สี่เนาะพี่น้องเนาะ
โดย
ต้นอันนี้ก็
หาต้น
สี่งามต้นนี้ก็ผู้ให้งามกว่าหมู่เลยต้น
นี่ก็งามอยู่บ่นี่
ต้น อันนั้นก็งาม
โดย ต้นหมากลำไยบ่บุญนี่
โดย หมากลำไยเพิ่นตั้งใจซื้อมาให้เลยเด้
โดย ก็งาม กำลังแตกยอด
โดย
โดย
มาเบิ่งต้นนี่ กอกน้ำเนาะพี่น้อง งามเนาะต้น
กำลังออกดอก
โดย ต้นนี้กำลังออกดอกพอดีงาม
ออกไว
โดย
มาก็ประมาณเดือน เดือนปลายนี่บ่
โดย
ออกดอกไวนะ
ดอกมันนี่เด้อนี่ เบิ่งเด้อพี่น้อง นี่ดอกนี่ งามเนาะพี่น้องเนาะ
ไม้เลี้ยงน้องแบบ เบ้ามันแตก
โดย
ก็ติดแน่บ่ติดแน่สิเลย
โดย
เฮาก็เลยหดน้ำขึ้นดุๆ
โดย
ติดแหละ โดย
เนาะ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ต้นเนาะ งามเพิ่นปลูกเนาะ โดย โดย เบิ่งต้นนี้งามเนาะพี่น้องเนาะ มีหญ้าปกหดข้างใน
นะ
โดย
บงหวาน กินชุ่ม
โดย กินชุ่มก็งาม โดย
โดย ไป โดย เบิ่ง ไปอันนั้นเนาะ
โดย
โอ้ย น้ำก็ยังบ่เต็ม ขาหด
โดย
น้ำยังบ่เต็ม เลาะเบิ่งแมงไม้เอ้า
โดย